Pull the Mike in. pull up

Blah. จับปูดังขยังปูนาจับปูมาคว้าปูเทะเลสนุกจริงเอ้ยและวเลยน,นอนเปลชะโอ้และหินอนเปะลหลับไปชะโอ้และห